ครับ
แล้วบอกความฝันให้ฟัง
ครับผม มาตามต่อเสี่ยจวนครับ เพิ่นมีช็อตเด็ดให้ เอฟ ซี
อืม
มาเว้าว่าเพิ่นฝันอิหยังแหน่อ้าวโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ
ช่วงสุดท้ายครับ
ครับผมเอา
อืม
ฟังจากปากเพิ่นครับ
เพราะว่าที่หนึ่งนี่จะไปส่งลูกสาวอยู่กรุงเทพแล้วยันบ่ได้เว้านำหั่นนะ
โอ้
อ๋อ
เพราะว่าลูกสาวจะไปศึกษาต่อ
เฮียเฮียสิไปธุระ ครับ
ปปปเอกเนาะ
ปอเอกบ่ค่ะ
อืม
เอออยู่เยอรมัน
โอ
เออจะ
้
อืม
ไปส่งลูกสาวกรุงเทพวันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งค่ะค่ะ
ครับผม
เออลูกสาวไปศึกษาต่ออยู่หันประมาณสามปีละ
โอ้
เอกคณิตศาสตร์ครับ
อืมเรียนเก่งตัวนี้ครับ
เออเรียนเก่งกว่าหมู่ล่ะในประเทศไทยล่ะไปแต่เขาว่าเออขึ้น
อื
สุด
ม
ระดับโลกแล้วเขาตีพี่เป็นระดับโลกแล้วลูกสาว
ยอดเนาะ
ป
ก็ได้
อ
าโธ่
เออ
ืมโอ้ดีใจน้ำเสียค่ะ
ปาโธ่ปาโธ่ เนาะ
เออนั่นล่ะแล้วว่า
อืม
วันนี้หนึ่งอย่าง เอฟ ซี
อ่า
คิดฮอด
เอออยากคิดเออคิดฮอด เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี คิดฮอด
<laughs> หายไปซ้ายสบายดีเตี้ย
ก็เรียก เออก็เรียกว่าจะไปส่งลูกสาวไปขึ้นเครื่องเพราะว่าเขาจะเดินทางอ่าตีสองเพราะว่าออกอาจจะไปอยู่สนามบินกรุงเทพแล้วก็จะต่อไปสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ
ครับผม
เออจะไปสิบเจ็ดชั่วโมงผมได้ไปพักต่อเครื่องอยู่กรุงโดฮาว่าซั่นเพิ่นว่า
อ
ทางใดพูดแล้วเต้
ืม
เออเมื่อคืนนี้ผมฝัน
ครับผม
ผมฝันยานแม่นเลขมีสามคือเก่าอยู่เพราะว่าผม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 อันวิ่งไปแล้ววิ่งบนแสนหนึ่งนะครับ
อ่า ครับผม
เออวิ่งล่างห้าหมื่นว่าอยู่เอาแสนเขาบ่เอาเขาบ่รับเขารับแค่ห้าหมื่นมา
<laughs> เจะมือย่านแล้วเจ้า
<laughs> จะมือย่านเพราะว่ามันขึ้นว่าฝันว่าคนอยู่ข้างบ้านเขาเป็นตำรวจอ่าแต่เป็นชายแดนแต่เขาก็เสียแล้วล่ะเขาขี่จักรยาน
<laughs> ครับผม
อืม
เออวันนี้มีมีขี่เออขี่กาวขี่ขโมยสิไปปล้นเหล้าแล้วเนี่ยซักปืนออกมาอยู่อยู่อยู่พกกางเกงในเหล้า
อ่า ครับผม
อืม
ปืนจุดสามแปดป้าโถพีเอ็มคือมีปืนพีเอ็มแล้วเอาปืนผมตีเลยว่าความฝันน่ะ
ครับผม
เขาไม่ได้ลักเนี่ยจวนของเขากับมีคือกันมาเอาพีเอ็มมันเก่ากองผมแล้วไปเทียบกันแม่นละล่ะหาคู่ได้แล้วแปดสามสามแปดเด้อ
อืม อ่า
จุดสามแปดซะนี่เป็นเจ็ดสามแปดว่ะเนาะจุดจุดต้องเป็นเจ็ดเหรอเนาะที่เป็นศูนย์
<laughs> อืม อันจุด
จุดที่เป็นศูนย์คือยังเอฟซีกับ
เออพิจาร
พิจารณาเบิ่ง
อืม
พิจารณาเมือง
เอาเนาะ
อ่า
เนาะค่ะเนาะ
อ่าตี
แล้วไม่ได้ถือละสามแปดจะได้กับว่ามันแมนแล้วล่ะ
อืมเมื่อนั้น
แล้วก็ก็วิ่งไว้แล้วของกัน
เมื่อนั้นเฮียก็ฟันสามมาเนาะเมื่อเนาะ
แม่นกับว่าวิ่งว่าวเลยระดับที่สามเออมัน
ฟันสาม
<laughs>
ฝันเก่าๆอย่าทั้งอย่าเล็กออกตัวเก่าแม่นบ่ล่ะ
เออครับผม
อย่าเล็กออกตัวเก่าเท่ากันวิ่งว่าวในที่สามแล้วก็ฝันไปเห็นผู้สาวเก่าสามคนเมื่อนั้นน่ะ
แม่นแม่นผู้สาวเก่า
เออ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 ฝันเห็นผู้สาวเก่าสามคนแล้วก็วิ่งว่าวในที่สามเมื่อคืนก็เมื่อคืนถึงว่าฝันว่าได้เห็นปืนจุดสามแปด
อันจุดสามแปดนี่ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะเสีย
อืม
ครับล่าสุดเลย
อ๋อ
ล่าสุด
ค่ะค่ะ
คิดว่าสิได้อยู่ดอกเนาะงวดนี้เนาะเออลองเบิ่ง
อืมครับผม
แต่เลขปู่พิธีภาษาขาวก็ซื้อไปแน่ เออมันเอาเอาเอาล่างส่งนี่ก็ได้ห้ามันออกเนาะ
<laughs> เออ ครับผม
อันนี้คือเลขของเสี่ยเนาะ
จำจำตัวเนาะเพิ่นบอกห้าศูนย์วันมันออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่ <laughs> ระวังเด้อครับออกเนาะ
<laughs> เออ <laughs> ระวังไว้เด้อเตี้ย
ระวังไว้
เออ
ให้มันได้นำกันหลายๆคนงวดนี้จะได้ก็ถือละ
ครับผม อื
ให้ถือเด้อให้ถือทุกคนเด้อ
ม ฝันซ้ำอีกเตี้ย
ครับผมจะบ่ซื้อตัวอื่นผมสิซื้อแต่ของผมนี่แหละ
อันนี้อัน
ครับกับว่าของ ของเอ่อ
อันจุดสามแปดดิบ่เสี่ย
ครับกับผมเพราะผมวิ่งสามไปแล้วไง
แม่นแม่นเสี่ยว่าเสี่ยสิวิ่งสามมื้อนั้น
อืม
เออ
โอ้
ก็ได้วิ่งบนไปแสนหนึ่งล่างได้ห้าหมื่นเขาว่าให้เพราะแสนคูณแสนมาได้เลย
อืม
แล้วเนี่ยวันนี้จะไม่แกดเอาอีกแกดเอาอีกเนาะ สาม แปด
สามแปดค่ะท่านผู้ชม
อ่า
อืม
สิเน้นแหน่จักหน่อยตัวนี้เตี้ย
ครับสามแปด
อืม
แล้วมันออกมาแล้วถ้า เห็นว่าเมื่อผมก็ว่าว่านบ่
ตัวเก่า
เออเพราะว่ามันอาจจะออกตัวเก่าเห็นผู้สาวเก่าๆคือวิ่งเบ้าเก่าๆมันเคยออกศูนย์สามแปดบ่ถึงวันคือคือออกสามแปดล่างนี่แหละเนาะ
ครับผม
แม่นทั้งสามแปดทั้งสามเก้าเก้า
อืม
อืมเออนี่ละเอาเอาซุปนี่แหละเอาสามแปดสาม
สาม
อืม
เก้าซะ
ครับผม
กับสามเจ็ดซะ
อืม
นี่ออก สาม ปีพศลูกสาวเกิดสามเจ็ดนี่มันจะเป็นทั้งเถอะ
สามเจ็ดบ่ค่ะ
เออซื้อสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแต่ตัวนี้มันสามแปดเนาะ
ครับผม คือเน้นเน้นเน้นสามแปดจุดสามแปดเท่านี้สำคัญแม่นบ่
แมนจุดสามแปดครับ
ครับผม
ฝันเห็นปืนเลยเด้
อืม
คิดว่าว่าพลาดล่ะ
ปืนสองบอกได้เฮียแม่น
เออปืนสองปอก เพราะไปเทียบของเขาเขาเก่าของผมจังซี่นะ
อืม อื ม
จุดสามแปดเอาวีเอฟคือ ลักเอาปืนผมมาที่บ่ได้หรอผมไปเบิ่งของเจ้าของอยู่ข้างในว่าเรามีเสย
รู้จักเพิ่นอีหลีบ่ค่ะ ผู้ที่ฝัน
รู้จักครับ
อ๋อเป็นมีคนเป็นอีหลีหมายถึงว่ารู้จัก
อืม
รู้จักเพื่อนเพื่อนก็เป็นตำรวจแต่ไม่ใช่แดน
เพิ่นอยู่ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ
อ๋อ
คือมีตัวตนอีหลีผู้นี้
มีตัวตนอีหลีครับ
อืม
อ๋อ
แต่เพื่อนเอาปืนมาเทียบกันแล้วพี่เอฟก็ใช้ปืนซื้อสามแปดคือผมตีจังสินะ
อืม
ผมเรียกว่า โอ้มันเข้ากันอยู่เรียกเลขสามแปดเนี่ยผู้ใดก็ว่าดับก็ตามแต่ผมบ่เสีย
เจ้
ผู้ใดว่าดับได้ดับเลขนะ
โอ้
ผมว่าสิเงือดแท้แม่นว่าล่ะ
<laughs> โอ้มีคนทวงว่าเลขดับบ่เฮีย
แม่นดับไปดับมาโลดมันกินผมโลด
<laughs>
แต่พี่สามต้องให้ผมล่ะ
อ่า
ว่าล่ะ
อ่า ผมเขาแท้เลยเตี้ย
เอาแท้แล้ว
เออ
เฮ้ยดับก็อีเก๊กมาแล้วว่าดับโลดดับเลขผม
<laughs>
ผมฝันคักมาถึงว่ามันจะได้กับบี้ฮะแล้วคนเอฟซีกับมากกับซื้อน้ำผมผู้ว่ามากกับขามไปเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เออกับขามไปว่าเป็นหยัง
อืม
อย่าล่องเบิ้งผมว่าผมสิซื้อตัวนี้ล่ะ
อืม ครับผม
มันใจตัวนี้เรียกผู้อื่นมาผมก็ว่าเอาหรอก
อืม
คือเลขซ่องเลขหยังเขามาเขาว่าเฮียก็
เออ
ซ่องละห้าหมื่นก็มีว่าซั่น
โอ้ ครับครับ
ค่ะ
ผมจะ ผมอยากให้ซองละห้าล้านทุนก็ได้ แต่ว่าต้องมีบะเอายังรับประกันครับผมที่
<laughs> อืม
ต้องเอาเงินไปผมซื้อก่อนผมจะให้เลย
อืม
แม่นบ่
อืม
อันนี้คือเพิ่นก็เว้าได้ตัว
อืม
เอ่อออกตัวกลับก็บ่เอาเงินนำเพิ่นก็เว้าได้แต่ผมก็ให้ผมสิขายซองละสิบบาทเท่านั้นล่ะแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> มันคนละอ่านหาละคนเนาะ
เออ
เออก็เว้ากันไปซื่อๆแต่บ่มีผู้ใดรู้จักจักคนบ่มีผู้ใดรู้จักจักคน
ครับผม มันเป็นแนวทางเนาะครับเนี่ย
เป็นแนวทางเขาเจ้าซื่อๆ
อืม
แต่ก็ เอฟ ซี ก็ฟังหูไว้หูอย่าซื้อหลายๆ
อืม
เออซื้อ
อืม
ให้พอได้รุ่นแต่ละงวดไปซ้ำนั่น
ครับผม
ให้มีทุนก็ยังเอาหลายๆอยากให้ถือเบิดคุคน
อืม อืม
แต่กี้ผมเคยถือมาแต่ว่าห้างวดซ้อนเนาะวันนึงน่ะ
อืม
อืมปีนี้บ่คะเฮีย
แต่นั่นล่ะบางหอมหวนนี่ล่ะตั้งแต่มาหอมหวนมานี่ล่ะตั้งแต่
อืม โอ้
อันเจ็ดแปดเก้าเพิ่นมาห้าเก้าอะไร
ห้าเจ็ดแปดเก้าเพิ่น
อืม
นี่ล่ะผมว่าแต่ว่าถึงว่ามันนึงนั่นล่ะ
อืม
ว่าบ่ถือก็ถึงหมื่นนึงแต่ก็เออเออ
<laughs>
เสียว่าอยู่
เออเออสี่หกกันล่ะ
ค่ะ
เออ
ยังเอามาให้ผมเห็นอย่างละสำนักหนึ่งถึงหมื่นเดียวผมหมดแสนสองขาดทุนแสนเอ็ดเนาะวันนี้ขึ้นว่า
<laughs> อืม ครับ
เอาของเจ้าของต้องเสียของเจ้าของนำเด้อ
ครับผมเชื่อมั่นเนาะ
ของเจ้าของเนาะ
เออเจ้าของฝันก็อย่าถิ่ม
อืม
เอาของเจ้าของเขาเสียเจ้าใดเขาก็ซื้อเจ้านั่นล่ะอันเขาซื้อมันคุณเจ้านี่จักเป็นเอียงเนาะ
อืม
จักวัดใด
ครับ
วัดใดเดียหลายๆสำนัก
หลายหม้องอยู่ครับ
หลายเออเออหลายหม่องหลายสำนักแล้วก็เรียกมันสู่เจ้ามือบ่ได้ดอกผู้ซื้อ
อืม อืม
มันสู่เจ้ามือบ่ได้ดอกเจ้ามือเขามีเงินหลายกว่าเฮา
ครับผม
เขาจ้างเขาล็อกได้ให้เฮามันจ้างล็อกเขาบ่ได้ดอกแม่นบ่ล่ะคน
<laughs>
ให้เฮาเขาระดับเขาระดับเจ้ามือเลยเขามีเงิน
อืม
จ้างเทื่อละสามสิบสี่สิบล้านเขาจะเอาใช้ไปจ้างเขา
อืม
จ้างล็อกมีแต่คนเว้าซื่อๆมันล็อกบ่ได้ดอกมีแต่เจ้ามือล็อกได้ครับ
เนาะ <laughs>
อาจารย์ก็แต่กี้มันก็ผู้ใดก็บอกกับเขาเหมือนเป็นบ่เลข
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีเลขล็อกเขาเขาล็อกไว้น่ะสู้
อืม
อาจารย์ก็สู้ล็อกเขาบ่ได้
อืม <laughs> อืม
เออเออเขาก็ล็อกระวังแต่เขาล็อกแต่เลขล่าง
อืม
โดยมากนะครับเขาบอกผมมาเลยเขาล็อกแต่เลขล่าง
อืม
เลขบนจะไม่ล็อกเพราะว่าสองตัวเนี่ยเขาเขาจะปล่อยเขาคุณได้ซื้อมาซื้อมาเลยเพราะว่าเขาหัวใจว่าตัวที่ออกแล้วคือสี่หกว่ามันหนึ่ง
อืม
โอ้
อ่ะคือเจ้ามือน้องไส้ผมเนี่ยเขาเป็นเป็นคนขับรถให้
อืม
เขาแก่อยู่ขนาดเขาลงหุ้นกันสามสิบล้านเขาว่า
โอ
ให้ล็อกออกตัวนี้
้ อืม
เขาก็โดนๆเขาจะเฮ็ดให้นึง
โอ้ โดน ๆ จั่งสิอันนั้นติครับ
ครับเพราะว่าเขาได้เงินหลายเดี๋ยวเขาขายไปเปิดตัวบัดนี้เลขออกตัวเดียวเป็นบอแต่หกหนึ่งซุปแต่เขากินหมดแล้วดิ
อืม อื
<laughs> เขาอัดไปหมดเลยซื้อมาได้เขารับไปหมดเลยซื้อมาเป็นล้านเป็นแสนเขาก็บ่ย่าน
ม อืม อืม
แล้วมันสู่เจ้ามือบ่ได้ดอกเขาก็จะซื้อหลายซื้อตามกำลังเจ้าของ
ครับผม
ซื้อใหญ่มันผิดใจไทบ้านเจ้าของไทเมียเจ้าของใหญ่มันวายกันได้
<laughs> เออเออ อย่าไปปากเสียงกันแม่เตี้ย
แม่น ถือว่าเจ้าคือซื้อหน่อยแท้ว่าคือเมียคือเมียเจ้าของนี่เหรอวะ
<laughs> เออ
แต่เจ้าบ่ถือว่าไอ้เขาคือเป็นซื้อหลายเห็นว่า
<laughs> เออ
แม่นบ่
มีแนวดีจักอย่างจังนี้เตี้ย่
บ มันเป็นจังซั่นล่ะ
ถึงหลายบัดกักเขาเงินเงินเฮาไว้เตี้ย
เออว่าสิปันให้เฮาต้องเอาผู้ละครึ่งกันว่า
<laughs>
เขาเป็นผู้ถือปันให้เฮาพร้อม
ครับผม
แต่ว่าบ่อันนั้นล่ะ
<laughs> เออ อืม
ก็ต้องเฮาจะซื้อหลายบัดนี้ซื้อพอฟัง
อืม
เลขฝันเจ้าของก็อย่าถิ่ม
ครับ
ซื้อไว้โลดของไผก็
อืม
นะผู้ใดคนก็มันก็ฝันบ่คือกันเนาะมันหลายคนเนาะ
ครับ
จ้ะแม่น
ต่างคนต่าง
แต่ละคนก็ฝันแม่นแต่ละคนก็ฝันบ่แม่น
ครับ
เลขอาจารย์มาดังๆเคยถือมาประจำห้าหกงวด งวดที่เจ็ดที่แปดดังมากคนซื้อหลายมันก็บ่ออก
อืม
อืม
แม่นอยู่ดอกค่ะไผสิให้ตลอดเด้
แม่นเพิ่นอยากคนถือตลอดมันก็รวยหมดทุกบ้านนั่นตัว้
โอ ยมีหม้องกันนั่นล่ะครับเนาะอืมอยู่ยากคือกันล่ะผู้ใดก็ได้
แม่น
อืม
ก็อยากให้ได้หมดทุกคนล่ะเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าซื้อหลายหลาย
ครับผม อืมอืม
ซื้อพอฟัง
อืม
อันมักสามก็เรียกเอาเอาจักสามตัวเดียวก็พอ
เออ
เอาไปใส่หยังของ เอฟ ซี ฝันก็
เออ
ซื้อใส่โลด
อันนี้ซื้อน้ำเสียก็ได้ก็
เออมันก็ผมก็สิซื้อแล้วผมก็ผมเน้นๆให้ สามแปด
นั่นท่านผู้ชม
ครับผม ตามความฝันเฮียเนาะ
ครับเมื่อนั้นก็ฝันแล้วได้สามตัวเดียว
เออ
วันนี้เขามาเตือนมาอีกแล้วสามแปด
<laughs> เออเอายากหยังเตี้ยเออจุดสามแปดเนาะ
เออจุดสาม
เออ
อา
แปด
อา
จุดนี่เป็นอีหยัง
อืม
หรือมันจะบอกเลขสามตัวพร้อมบอก
เออ
จุดสามแปด
ครับผม
เลขโอ้ยผู้เลขผู้ใดจักคนสามแปด
<laughs>
ผมผมไปซื้อเลขตัวเก่าล่องเบิงหามันถือ
ครับผมครับผมอันใดก็มาได้เนาะเฮียเนาะ
อืม เออได้กลับมาได้เพื่อนเพื่อนลอกได้ดอก
บ่แน่บ่แน่บ่นอน ครับผม
มันม่วนลุงคือลุงคือก็ตักขึ้นมาแล้วไปเรือมัน
<laughs>
นี่เป็นโซ่ของผู้ใดเนาะ
อืมครับผม
ให้เป็นโซ่ของผู้ใดก็ดีใจนำ
ครับอืม
ให้มันถือหลายๆล่ะ
อืม
ถือเอาโลดพากันถือหลายๆ
เอาผู้ใดอยากตามเลขเฮียก็คือเฮียว่าล่ะครับเพิ่นฝัน
อืม
ตัวนี้ล่ะเอ่อผู้ใดอยากตามเพิ่นก็ จัดโลดครับอ่านิดๆหน่อยๆพอได้ ได้เฮนำเพิ่นเนาะครับหา
แม่นหาออกมาโอ้แม่นก็เราเราว่าอีหลีสิว่าใช่ว่าซื้อน้ำเพิ่นก็ว่า
หาเออ <laughs> เออ
นั่นล่ะลองเบิ่งหามันได้นำกัน
เออ ครับผม
อยากให้ถือคือคือเหมือนทุกคนนั่นล่ะ
อืม
ผมว่ามันจะเป็นสามแปดเด้อ
อืม
สามแปดซื้อขึ้นไปลงกัน
อืม
นำก็เป็นสามเจ็ดกับสามเก้าเท่านั้นเนาะ
ครับผมคือขึ้นดังละอันเตี้ย
อืมอย่างละเตียม
อืม
เพื่อมันผีบอกคนคนบอกขึ้นที่เขาว่าจังซี่นะ
ครับครับผม อืม
แม่นบ่ล่ะห่ามันเป๊ะมากโอ้แม่นอีหลีเว้ยได้ผู้ละพันสองพันก็ยังดีใจนำเนาะ
ครับ <laughs> อาครับผม
ผมว่ามันสิบ่พลาดล่ะจั่งใดก็บ่พลาด
อืม
ผมฝันคักบัดนี้มันซ้ำให้ดีแล้วให้เนาะ
น่า เนาะ มื้อนั้นได้สามเดียว
เมื่อนั้นผมก็ฝันว่าได้แล่นว่าว
ครับ
อืมตัวเก่า
เออว่ามัน ว่าวเจ้าของขึ้นสูงกว่าหมู่ไปคลองเขาขาดขาดมันเจ้าของที่รี่ที่รี่ขึ้นว่าเจ้าของได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ถ้าว่าขึ้นแท่นรับอะไปขึ้นรับรับอันอยู่แท่นที่สาม
อืม
หนึ่งสองสามมันมันบอกเจ้าของได้รับรับแท่นที่สามแล้วมันก็ฝันเห็นผู้สาวมามักมาหอมเฮามานอนผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่า
อืมตั้งแต่น้อยๆมักกันนั่นล่ะตั้งแต่เพื่อนนักเรียนร่วมชั้นพุ่นล่ะ <laughs> อันเพลงเขาพุ่นเด้เออ
<laughs>
โอ
ก็เลย
้
เออ
อะไรมาก่อนมาหอมกันมันมีสามคน
เออ
เอามันก็อยู่บ่ได้อยู่บ่แม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
เขาจะว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งว่าเห็นผู้สาวเก่าได้เฮียเลขเฮียสิเข้าแล้วเฮียสิถูกเลขแล้วว่าซั่น
เออ มี
โอ้ค่ะ
ให้มันเป็นอีหลีได้แม่หั่นเนาะ
คนเอ่อ มีคนคอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่ครับ
แม่นเขาก็ว่าเออ
แต่ว่าบ่ค่อยได้อ่านเฮีย บ่ค่อยได้อ่าน
เออเขาจะว่าเฮียต้องถือแล้วล่ะเลขเฮียเข้าแล้วว่าซั่น
ครับผม ผู้ใดตามเฮียก็มีหลายอยู่ครับ คน คนตามเอฟ
อืม
ซี ตาม
อืมของผมซื้อง่ายๆซื้อตัวเดียวเลย
เฮียจวน
ตัวเดียว
บ่เออ
<laughs>
ถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือโลดจังซี่นะครับ
อืม
อืม
ผมก็สิซื้อจังซี่ล่ะผมบ่เอานำหมู่ดอกเอ้ยผมเอาของผมซะเนี่ยผมซื้อจั่งใดแล้วผมนำผู้อื่นผมบ่ค่อยถูกจักเที่ย
<chuckles> <laughs>
เออผมได้ถูกเลขน้องสาวนี่ล่ะปู่ปู่ชีพขาวแต่กี้ผมบ่เชื่อเลยเดะ
เออครับผม อืม
เรื่องของพวกนี้ผมบ่เชื่อเลยจัง
อืม
อืม
ซี่นะ
เนาะ
แต่เขารู้จักเขาซื้อเอาโลดผมว่าจั่งซี้ผมบอกเขาคือมาบอกกูยังคือบ่ซื้อเอาโลดแม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับผม
เออผมแต่กี้ผมบ่เชื่อ
อืม
เจ็ดแปดเก้าแล้วมันบอกไอ้บ่ไอ้เจ้าจะซื้อไปเด้ออันนี้ก็ฝันเห็นกืบ
อ ม
กบขี้ปูงวดที่ผมว่า
ครับ
อืม
แล้วผมบ่ได้ถือตัวนั้นมันได้หลายอยู่แปดเก้าเก้าแปดอะมันก็
อืม
อืม
อันเลยได้หลาย
อืม
ก็เลยมาถือห้าเก้ามาถือสามแปดเก้าสามไม่ถือมาตลอดนั่นล่ะ
อืม เออ
ศูนย์สี่ศูนย์หนักไปเลยบาน
เออศูนย์สี่สี่ศูนย์ออกทั้งบนทั้งล่างปานน้องงัวเนาะนั่นเนาะออกปานน้องงัวก็ได้หลายตัวแปดแสนแปดแสนเอ็ดเนี่ย
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างทั้ง เออทั้งสามตัวติ
เออทั้งสามตัวสี่ศูน้ย์สี่อีก
โอ เออ เออ
แล้วให้เปลี่ยนคือวันนั้นของมันก็บอกห้าศูนย์เนาะ
ครับผม
มันก็ออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หรือมันจะเปลี่ยนอีกซะนี่
อืม <laughs> ลดลงอีกซะติแต้มหนึ่งอีกติ
เออ เออก็ยังว่า
<chuckles>
อะไรซื้อไว้ลองเบิ่งเด้อ
อืม ครับอืม
มันเคยบอกห้าศูนย์มันอาจจะออกสี่ศูนย์มันเหมือนกันได้เห็นว่า
อืม อืม
แล้วเลขผมก็ของผมรักสามล่ะ
หลัก
ครับผม
ผมเนี่ยให้สาม
สามค่ะ
เออ
แปดเนาะ
ครับผม สามแปด เออเฮีย
ได้หลายๆให้ได้นำกันเออ
เฮียก็มั่นใจเลขเพิ่นล่ะครับ อืม เลขเพิ่นฝันเนาะ
ฝันเอาบ่ได้
อืม
อาจารย์อีหยังดอกอาจารย์จวนนี่ล่ะ ฝันเอาจังได้
<laughs> เออ
เออให้เสียของเจ้าของเอออาจารย์
เอาอาจารย์จวนค่ะ
เออ
จวนนี่ล่ะเอาเจ้าของนี่ล่ะ
เออ อืม เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณแนวทางเฮียเพิ่นครับ อ่า เพิ่นมาซ้ำให้แล้ว มื้อนี้ได้สามตัวหนึ่ง
อืม
มื้อนี้มา ได้มาเป็นคู่แล้วมื้อนี้
เออหาคู่ได้แล้ว
อา หาคู่ได้แล้วมื้อนี้
หรือว่าจะบอกสามตัวคุณพูดจุดสามแปด
อา
เออจุดสามแปดนะครับ
เออ เออ ครับผม
ล่องล่องล่องเบิงเนาะ
ค่ะ
ครับผม เอา ขอบคุณแนวทางเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเสี่ย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับเอฟ
ครับ
ค่
ซี ลำ
ครับ
ะ
ลำเรื่อยๆนะคร
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ับลำลำเรื่อยๆเฮงเฮง
อา
เออ
<laughs>
ยก ยกไมค์ดูสิเสี่ยอา
ครับ